ค่ะอาสนะถัดไปนะคะขอไปเน้นในเรื่องของอวัยวะภายในผู้หญิงทั้งหมดนะคะจะเป็นตั้งแต่มดลูกรังไข่ปีกมดลูกนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ด้วยเช่นกันเริ่มจากท่านั่งฝ่าเท้าชิดกัน มือจับไว้ที่ฝ่าเท้า สูดลมหายใจเข้านั่งหลังตรงๆค่ะ ผ่อนลมหายใจออกก้ม ตัวก้มหัวลงไป วางหน้าผากลงต่ำที่สุดเท่าที่ลงไปได้ พักเอาไว้5วินาทีค่ะ จังหวะนี้อวัยวะภายในถูกกดถูกนวดอยู่นะคะ เพราะว่าร่างกายส่วนบนถูกพับลงมาเพื่อจะนวดอวัยวะในส่วนที่บอกเอาไว้ในข้างต้น ยืดกลับขึ้นมาค่ะสูดลมหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออก อีกครั้งนะคะสูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกก้มลงไปค่ะช้าๆค่อยๆวาง หน้าผากลงราบพื้น จะรู้สึกที่ขาด้านในมีความตึงขึ้นด้วย ยืดกลับขึ้นไปสูดลมหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออกขออีกหนึ่งรอบนะคะสูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกก้มลงไปค่ะ วางหน้าผาก ลงบนพื้น หยุดเอาไว้ กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอกจะกระชับเป็นสัดส่วนมากขึ้นด้วยนะคะในจังหวะที่เราพับตัวลงไป รู้สึกได้จากความตึงที่เกิดขึ้นระหว่างทำอาสนะนี้ยืดกลับขึ้นไปค่ะสูดลมหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออกอาสนะถัดไปยังเน้นอยู่ในเรื่องเดิมนะคะที่กล่าวไว้ข้างต้น วางเท้าอยู่ในท่านั่งยองนะคะปลายเท้าส้นเท้าชิดค่ะ แยกขาออก วางแขนไว้ด้านใน พับตัวลงไปแล้วเอามือประสานอ้อมหัวเข่าประสานไว้ด้านหลังที่ส้นเท้าหายใจเข้าก่อนหายใจออกก้มลงไปพยายามพับตัวลงไปให้ได้มากที่สุด ลักษณะการพับตัวพับไปแบบท่าเมื่อก่อนนี้สักครู่หนึ่งนะคะวางหน้าผากเลยค่ะลงบนพื้น อวัยวะภายในมดลูกรังไข่ถูกกดถูกนวดอยู่ในตอนนี้บำบัดในเรื่องของการปวดเวลาขณะมีรอบเดือนนะคะ พักไว้10วินาทีค่ะ แล้วยืดกลับขึ้นไปสูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกอีกหนึ่งรอบหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกก้ม วางหน้าผาก ไว้บนพื้นแล้วพับตัวลงไปค่ะ กดลงไปผู้ฝึกใหม่ส้นเท้าอาจจะยกขึ้นเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆยืดค่อยๆฝึกไปนะคะ ยืดกลับขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้า แล้วผ่อนลมหายใจออก วางสะโพกลงแล้วกลับมานั่งอยู่ในท่าเดิม ค่ะ ถัดไปเราจะไปต่อด้วยท่าบิดตัวนะคะ จะมีทั้งท่าที่สำหรับผู้ฝึกใหม่ นั่งอยู่ในท่าชันเข่า เอาขาซ้าย ข้าม เข่าขวา สอดข้อเท้าเข้ามาใกล้ลำตัวนิดหนึ่ง มือขวาดึงเข่าชิดตัวสำหรับผู้ฝึกใหม่ มือซ้ายอ้อมเอวไปแตะไว้ที่ด้านหลัง แล้วบิดตัวให้ตึง สำหรับผู้ที่เคยเรียนมาแล้วใช้มือขวา ข้อมือขวาสอดเข้าไปในช่องว่างระหว่างขา แล้วใช้มือซ้ายเกี่ยว จับแล้วบิด แล้วหันไปทางซ้าย มองไปด้านหลังให้ตึงค่ะ พักไว้อยู่ในท่านี้ 10 วินาทีค่ะ นั่งหลังตรงไว้ด้วยนะคะ แล้วบิดกลับมา แล้วค่อยๆปล่อยแขนออกมาค่ะ เปลี่ยนข้าง สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ขาขวาตั้ง ยันไว้ มือซ้ายอยู่ด้านหน้าสำหรับผู้ฝึกใหม่ มือขวาล็อกกับเอวไว้ทางด้านหลัง ผู้ฝึกมาแล้วใช้มือซ้ายสอดเข้าไปในช่องว่าง ระหว่างขาขวา มือขวาจับเลยค่ะ เกี่ยวแล้วบิด แล้วบิดไปข้างหลัง มองไปข้างหลังให้ตึงท่านี้ประโยชน์ของท่านี้มากมายมหาศาล จะได้กล้ามเนื้อของหัวไหล่ที่บิดไปนะคะ จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในข้อต่อของหัวไหล่ แขนจะมีความกระชับสวยงามมากขึ้น อวัยวะภายใน ม้ามตับอ่อนไตลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกระเพาะอาหารถูกบิดถูกนวดอยู่ในจังหวะนี้ แล้วกล้ามเนื้อสะโพกได้ออกกำลังนะคะ จะขจัดไขมันส่วนเกินพวกเซลลูไลท์ต่างๆด้วย จากนั้นหมุนตัวกลับมาค่ะ แล้วเคลียร์ค่ะ กลับนั่งไปสู่ในท่าเดิมค่ะ